ควายมาเลี้ยงพี้ละ ในบงพี้ละ มื้อนี้ก็ได้ ฮ้อน หญ้าบ่มีกิน มาเลี้ยงในป่าในดง จะบาเพิ่น ใบยก มากินหญ้าอยู่ในป่ากับแม่หง ในป่าในเมี่ยง ป่ายูคา เพิ่นตัดออกแล้ว พากันมาหากินอยู่ในป่า กลับขึ้นไปเด้อลูก กลับขึ้นไปเด้อ ไป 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 มาเลี้ยงอยู่ในป่าในดง ในป่าหมุนเมี่ยงกินใบไม้ใบไร่ใบแตง อยู่หากิน ก็แต่กล้วยอึดหญ้า มาแม่หงมา พาลูกมา อวยออกไปเฮา เร็วเร็วเร็ว โอ้ หมูไปแล้ว นี่ก็มาเลี้ยงลำซีคือเก่า กินนำฝั่งซอกฝั่งซีไป หาอยู่หากินไปลูก ผู้ใดหาหลายก็ได้กินหลาย นี่ก็มาหาเลี้ยง หาเลาะ หาเล็มนำฝั่งซีก็พอได้กินได้กัดอยู่ ได้ขยันหาอยู่หากินก็อิ่ม กินไปเรื่อยๆ ได้มันก็มนกิน หญ้าแต่ละมื้อคือว่าสิมุมมื้อ ควายก็แฮ่งกินหลาย นาก็ไปเกี่ยวหญ้าอยู่คือเก่า ฟ้าแตงเปิดพุ่นล่ะ จั่งสิได้บ่ได้เกี่ยว ช่วงนี้ก็ยังอึดอยู่ อยู่คือเก่า ค่อยเล็ม ค่อยเล็มลูก ผู้ใดขยันก็อิ่ม หาอยู่หากินไป แม่กวางนี่มักทำลายหมู่ หาเล็มหากินในเปียงพุ้นล่ะ แม่หงส์มันลงหากินอยู่ในน้ำ หญ้าก็แฮงอึดแฮงอยาก ลูกเอ้ย หญ้าแฮงบ่มีกิน พากันอดเอาเด้อ หลบเด้อ หลบเด้อ หลบ หลบ กองไผกองมันแล้วบัดนี้ กินอยู่ยากยาย สามแม่ลูก ว่าซั่น คำห้าวหัว พี่ตูพี่ตุ้ย เพื่อน ถุงเงินถุงทอง เพิ่น สนุกอยู่สนุกกิน พอละจ้อย เกี่ยวหญ้าแต่ละมื้อเป็นเดือนกว่าแล้ว หาหญ้าให้ควาย แต่ละวันแต่ละมื้อ ได้อยู่ได้กินแล้วมิด ติ่งๆ เลยบาดนี้